สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บคือเก่านะครับ วันนี้ลุงเอ็กจะมาแจกสูตร แกงคั่วหนู ใบยี่หร่าครับผม หรือหนูคั่วแห้งใบยี่หร่านะครับ ก็จะมีใบกะเพรานะครับใบยี่หร่าอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีมะเขือพวงครับผมที่จะใส่นะครับ มีใบมะกรูดครับผมมีพริกแกงตลาดนะครับพริกแกงสะดุ้งครับแล้วก็มีกระชายมีพริกสดนะครับถ้าไม่เผ็ดเราใส่ได้นะครับ มีพริกไทยอ่อนครับผมแล้วก็มีเครื่องเดี๋ยวลุงเอ็กซ์จะตำเครื่องด้วยนะครับพริกกระเทียมนะครับเพิ่มความ เผ็ดจัดจ้านครับผม ตอนนี้ก็ขออนุญาตสับ หนูแล้วก็ตำเครื่องก่อนนะครับ อันนี้เครื่องลุงเอ็กตำแล้วนะครับ ก็มีพริกกระเทียม พริกสดพริกแห้งนะครับกระเทียมนะครับตำ เพิ่มความจัดจ้านครับผมเดี๋ยวไปผัดกันเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับพี่น้อง มาเบิ้งแอกผัดหนูมาเนี่ย แกงคั่วแห้งหนูใส่ใบยี่หร่าครับผมใส่ใบกะเพราหอมๆใส่พริกแกงที่เราตำลงไปก่อนนะครับพริกหอมกระเทียมพริกกระเทียมนะครับไม่ต้องใส่หอมนะครับพูดผิด แล้วก็ผัดให้หอมนะครับคั่วให้หอมก่อนครับให้พริกแกงหอมก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับผมใส่นี่ลงไปครับผมพริกแกงตลาด แกงสะดุ้งนะครับเผ็ดแซ่บกันครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คั่วให้หอมเช่นเดียวกันครับผม พริกแกงหอมแล้วพี่น้อง ก็นี่ครับ ตับหนูพี่น้อง ตับหนู ตับหนูของแซ่บ เอาจาม <laughs> ฉุนครับฉุน สับไปเรียบร้อย ย่างแล้วมาผัดนะครับ ใส่ลงไป โอ้ย ฉุนพี่น้อง สามบ้านแปดบ้านมาเนี่ย คือสิแซ่บอยู่ดอก มาปรุงกันเลยครับ คือเก่าครับพี่น้อง ของแซ่บของนัว ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อครับเด้อ ผงนัวครับผม ประมาณนี้ครับ ตามด้วยครับผม ผงนัวรสดีครับผม สะดวกสบายครับผม ใส่หยังกะแซ่บ ใส่ลงไปสักหน่อย พอละ ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ลุงเอ็กเป็นหนูย่างครับ มันก็ต้องออกเค็มๆ แล้วก็หวานนิดนึงครับผม ถ้าเป็นหนูสดเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ประมาณนี้ครับผม ตามด้วยน้ำมันหอยสักหน่อย ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยครับผม ตามด้วยซอสภูเขาทองครับผม บางสูตรเขาก็จะไม่ใส่ซอส ไม่ใส่น้ำมันหอยเลยนะครับ ไม่ใส่น้ำตาลเลยครับผม เขาจะคั่วแห้ง เขาจะใส่แค่ชูรสกับน้ำปลา แล้วก็ใบยี่หร่ากะเพราครับผม อันนี้ลุงเอ็กจะผัดไปทางสไตล์ผัดกะเพราครับผม เร่งไฟสักนิด โอ้ หอมพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลีลาขนาดสุดยอด คั่วเครื่องให้เข้ากันครับ ปรุงเครื่องเรียบร้อยพี่น้อง ตามด้วยครับ กระชายครับผม แล้วก็พริกสดครับ เพิ่มความจัดจ้านครับผม ใส่ลงไป ก็ตามด้วยนี่ครับ พริกไทยอ่อนครับผม ใส่ลงไปครับผม คนคือเก่าพี่น้อง หอมหอมหอม อุ้ย แซ่บหลายพี่น้อง ตามด้วยนะครับ ใบมะกรูดครับผม ใบมะกรูดซอยดับคาวนะครับ รสชาติก็ได้แล้วครับผม สุดท้ายครับผม บักแข้ง บักเขือพวงครับผม ใส่ลงไป สุดยอดพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับเด้อ ข้าวแลงกับลุงเอ็กพาแซ่บครับผม คั่วหนูนะครับ คั่วหนูนาพี่น้อง อ้าว สุดท้ายครับผม ท้ายสุดใบกะเพรากับใบยี่หร่าครับ ผสมกันครับผม ใส่ลงไป ใส่หลายๆ พี่น้อง หอม เฮ้ย ผัดกระทะจักหน่อยให้มันแซ่บพี่น้อง ก่อนแล้วลีลา อ้าว โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อย
เต็ม
เสร็จเรียบร้อยครับ ตักลงจานเสิร์ฟครับผม คั่วหนู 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 คั่วหนูนาเด้อครับเด้อ มากินข้าวกับลุงเอ็กเด้อมื้อนี้ สีสันพี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ สุดยอดครับผม โอ้ จานเดียวไม่พอใส่แล้วครับงานนี้ ต้องสองจานแล้วนะครับ อย่างเงี้ย ป๊าด นี่บ่ทันเบิดเด้อครับเนี่ย คั่วประมาณครึ่งกิโลครับผม ได้สองจานใหญ่ๆเลยนะครับ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ตับหนูก็ได้เป็นตาแซ่บครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม คั่วหนูนาลุงเอ็กพาแซ่บนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้ก็คงหวังว่าเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องนะครับ วิธีการทำคั่วหนูนานะครับ ก็ใครนึกกับข้าวไม่ออกก็มาบ้านลุงเอ็กนะครับ เอาข้าวมานะครับ มากินกับข้าวบ้านลุงเอ็กเยอะแยะครับผม อร่อยมากมายครับผม คั่วหนูนานะครับ ขอบคุณมากๆครับผมที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบพระคุณครับ